สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน episode ที่ 4 ของ Chit Chat by Alina นะคะ แล้วก็ เป็นการ พูดคุยเล่าสู่กันฟังนะคะ จากประสบการณ์นะคะ แล้วก็จากการเชื่อมต่อตัวตนภายในนะคะ ที่ส่งสารและเรื่องราวออกมาเพื่อต้องการสื่อสารให้เพื่อนๆนะคะ ได้ รับรู้ถึงประสบการณ์นะคะ แล้วก็เพื่อ ปลดล็อกนะคะ ในเส้นทางสายนี้นะคะ ในเส้นทางของสาย twin flame นะคะ คู่รัก จิตวิญญาณนะคะ โดยเรามีภารกิจนะคะใน ที่จะ ทำนะคะ ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ใน soul plan นี้ในภพชาตินี้นะคะ ครั้งที่แล้วเนาะเราก็ได้พูดไปถึงว่า twin flame คืออะไรนะก็ แล้วก็แบ่งประเภทของ twin flame ออกเป็น 2 ประเภทก็คือมิติ 3 นะคะ ที่มีกายเนื้อกายหยาบ แล้วก็มิติบนนะคะ ซึ่งก็ได้พูดแบบคร่าวๆนะคะ ทีนี้ถ้าบางคนสงสัยนะคะ หรือต้องการให้ขยายตรงจุดไหนเพิ่มนะคะ ก็สามารถส่งข้อความมานะคะ สอบถามได้นะคะ หรือ จะ เขาเรียกว่าส่ง ข้อความมาบอกว่าอยากให้ขยายความเข้าใจในตรงนี้ให้หน่อย นะคะ จริงๆแล้วเอลีน่าก็เปิดไพ่พยากรณ์นะคะ ในส่วนของ random นะคะ ไพ่ด้วยนะคะยิปซีแต่ว่า ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์มากกว่านะคะ ก็ ขอทำในช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ทีเนี้ยเมื่อ จากประสบการณ์ของเอลีน่าเองเนาะเอลีน่าได้คัดกรองนะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะ ที่เป็นประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยออกมาได้ทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะบางหลายๆที่นะคะ หลายๆ coaching หรือหลายๆผู้เขียนหรือผู้ที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยเขาก็ มีบางคนก็ 8 มั่ง 9 มั่ง 10 มั่งนะคะ อันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ของเขานะคะในแต่ละคน แต่จากที่เอลีน่าคัดสรรมาเนี่ยก็ประมาณ 7 ขั้นตอน เดี๋ยว จะ บอกให้ว่า 7 ขั้นตอนมีอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดในขั้นตอนแรกก่อน 7 ขั้นตอนตรงนี้ก็จะมีขั้นตอนแรกคือการพบเจอกันนะคะ พบเจอกันครั้งแรก แล้วก็เป็นช่วง honeymoon phase นะคะ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็น separation นะคะ ซึ่งช่วงที่ 2 เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะขยายลึกลงไปเป็นที่ว่าเป็นฝั่ง runner and chaser ด้วยนะคะ วิ่งหนีวิ่งตามนะคะ ช่วงที่ 3 ก็จะเป็นช่วงกระเทาะอีโก้อัตตา นะคะ ช่วงนี้จะเป็นเหมือน mirror mirror นิดหนึ่งนะคะ ก็คือช่วงสะท้อนตัวตนอัตตาของตัวเองเข้ามา แล้วก็ จะมี Dark Night of the Soul เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ช่วงที่ 3 นี้นะคะ ช่วงที่ 4 นะคะ เริ่มเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ละ ช่วงนี้ก็คือเมื่อเข้า Dark Night of the Soul ละ เริ่มที่จะ trigger นะคะกับเรื่องราวต่างๆว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่มันก็ยังเป็นช่วงของการหาเหตุผลอยู่ แต่ก็เริ่มตื่นรู้ละ ช่วงเนี้ยซึ่ง ช่วงระหว่างตรงเนี้ย ระหว่าง 3 กับ 4 เนี่ย เอลีน่าใช้เวลาประมาณ เอาจริงๆเลยนะ ประมาณ 5 ปี 5 ปีนะคะ5 ปี เพราะนั้นเนี่ยมาเข้มข้นเอาเมื่อตอนปี 2023 นะคะ ประมาณปลายปี 2022 นะคะ จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ <laughs> มันเริ่มถ้าเป็นในเส้นทาง twin flame นะคะ จะเริ่มมาตั้งแต่ ปี 2021 ปี 2021 แต่โดนกระเทาะให้ตื่นจริงๆอะตั้งแต่ปี 2018 ถ้าตอนนั้นนะคือตื่นแล้วเนี่ย ก็คงไม่เจอ Dark Night of the Soul หนัก แบบติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือศิโรราบคือยอมจำนน เมื่อเราตื่นรู้ละ เราศิโรราบแล้วเรายอมจำนน นะคะ เนี่ยช่วงระหว่างศิโรราบกับช่วง <laughs> ไม่ใช่ช่วง ขอโทษค่ะ ช่วงที่ตื่นรู้กับศิโรราบเนี่ย เราเริ่มเชื่อมต่อตัวตนภายในได้ แบบปิ๊งแวบ นะคะ แบบปิ๊งแวบ แบบได้สารแบบเลขนางฟ้านะคะ การ confirm ผ่านข้อความนะคะ เป็นข้อความใน YouTube นะข้อความตาม Facebook หรือป้ายบิลบอร์ดต่างๆนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จนเมื่อเข้าสู่ step ที่ 6 นะ step ที่ 6 ก็คือ การกลับมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น นะเพราะเราศิโรราบแล้วเราเริ่มที่จะเข้าสู่เส้นทางสายตื่นรู้อย่างเข้มข้นนี่พอกลับมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะแต่ไม่ใช่เป็นการ reunion นะ แค่กลับมาเจอกัน เพราะว่าพลังงานนะคะที่ เอลีนาเป็น Divine Feminine เนาะเป็น Feminine ก็คือเป็นผู้นำพลังงาน เราทำพลังงานได้ค่อนข้างที่จะมีความถี่สูงขึ้น ก็เลยทำให้ทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาตื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงแรกเนาะอันนี้เป็นช่วงแรกนะคะ อันนี้คือไปปลุกเขาตื่นเฉยๆนะ ไม่ได้ตื่นรู้นะ แค่แบบเธอเธอเธอตื่นได้แล้ว ตื่นตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเชื่อมต่อตัวตนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ จน ตัวช่วงเนี้ยตั้งแต่6ถึง7เนี่ยค่ะ มันจะเป็นการทำงานภายในล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทำภารกิจ นะคะ อาจจะ ข้อที่ 7 อาจจะเป็นการทำภารกิจเนาะ เดี๋ยวเอลีน่าใส่ลงไปว่าเป็นการทำภารกิจนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 8 นะคะ ก็คือการหลอมรวมนะคะ ซึ่งการหลอมรวมตรงเนี้ย เอลีน่าเองก็ยังไปไม่ถึงนะคะสำหรับตัวเอลีน่าเองเนี่ยขออยู่ในระหว่าง stage ที่ 6 นะคะ stage ที่6นะคะก่อนก็คือการกลับมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ ส่วน stage ที่ 7 ในเรื่องของการทำภารกิจก็คือถ้าเป็นภารกิจเดี่ยวเนี่ยเอลีน่าก็ทำอยู่นะคะทำมาตั้งแต่ stage ที่ 5 แล้ว นะคะทำมาตั้งแต่ stage ที่ 4 ที่ 5 แล้วนะคะ แต่ในเรื่องของภารกิจคู่นี่ก็คือ อันนี้บอกตรงๆว่ายังไม่ได้ทำนะคะ แต่ มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ปล่อยให้ พลังงานเขาเป็นผู้จัดสรรมานะคะ ทีนี้เนี่ย เรากลับไปที่ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ การพบเจอช่วง Honeymoon Time สังเกตไหมว่าหลายๆคนนะคะ จะ เข้ามาเจอในเส้นทางนี้ในแบบ ที่แบบเฮ้ยเราเจอคนนี้ผู้ชายคนนี้ หรือเราเจอบุคคลคนนี้เราจำได้ มันเป็นภาพที่มันติดตาติดใจ นะคะ มันเป็นภาพที่มันติดตาติดใจ มันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างใน ที่มันก็บอกใครไม่ได้ แล้วเวลาที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอะ ไม่ต้องคุยกันเยอะ ไม่ต้องคุยกันเยอะ แต่มันเข้าใจกัน เหมือนทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เส้นทางของ Twin Flame ของเอลิน่าเลยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงแบบ separate จนอะไรเงี้ย 3 ปี นะคะ ครั้งที่แล้วที่บอก 2 ปีนั่นก็คือแบบช่วงปีแรกอะมันไม่รู้ไง ช่วงปีแรกอะมันไม่รู้ แต่ว่าเพิ่งมากระเตื้องเข้าอกเข้าใจเนี่ย ก็คือช่วงหลังๆ ทีนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า Twin Flame คืออะไร ตื่นรู้คืออะไร เราไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องคุยมากกับคนคนนี้ มันเข้าใจอะมันอยู่ข้างในอะ มันอยู่ข้างในมันบอกไม่ถูก จนมาถึงณปัจจุบันเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเนี่ยกลมกล่อมละ ก็ยังไม่ค่อยพูด พูดกันน้อยมาก แต่ถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจ มันใช้จิตวิญญาณในการสื่อสารกันจริงๆนะคะ แล้ว ช่วงหลังๆเนี่ย เวลาเขาเป็นอะไรไปเอลีน่าแบบมีอาการเจ็บปวดทางด้านร่างกายหรือสภาวะจิตใจอะไรเงี้ยเราจะสามารถสัมผัสเขาได้อย่างชัดเจนค่อนข้าง ที่จะชัดเจนและ real time แล้วก็เอลีน่าก็จะส่งข้อความไปเช็คเขาว่า เป็นแบบนี้หรอเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาขอโทษนะอะไรเงี้ยเขาคิดมากหรือบางทีเขาก็อาจได้รับบาดเจ็บจากการทำงานก็บอกเขาขอโทษนะอะไรเงี้ยที่แบบไม่ระวังตัวเองเราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าเขาเจ็บ เราก็จะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน นะคะเพราะนั้นเนี่ยก็ส่งกำลังใจดีๆให้เขาไปนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนเราทำงานทีนี้กลับไป ตอนที่เจอกันนะคะ นั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยจะมีฝันถึงก็มีนะคะฝันถึง หรือบางคนเนี่ยฝันถึงชายในฝันตั้งแต่เด็ก บางเคสที่เข้ามา ปรึกษาหรือที่เอลีน่า guideline น้องๆบางคนบอกว่าฝันเห็นผู้ชายคนนี้ตั้งแต่เด็กๆเป็นชายในฝัน พลังงานแบบนี้ สัมผัสพลังงานในรูปแบบนี้ ตั้งแบบนานแล้วหรือบางคนบอกรู้สึกเหมือนรอคอยใครบางคน ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าอะไร การพบเจอนะคะหรือ connection ในครั้งแรกเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะประมาณนี้แต่ในส่วนของเอลีน่าเนี่ยมีการพบเจอกัน นะคะแบบ ตาสอดประสานสายตาแบบโพะแบบเหมือนหันมาเจอแล้วโพะเจอกันแล้วแบบ ไม่ได้จดจำใบหน้า ว่าเธอหน้าตายังไง แต่จดจำ แววตาได้ สายตาและแววตาได้แบบตกใจแบบใครเคยเป็นมั่งหัวใจตกไปที่ตะตุ่มอ่ะวุบไปเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวเขาก็เป็น หลังจากที่วันเวลาผ่านไปมานั่งคุยกันเนี่ยเขาบอกเขาก็เป็น เขาก็บอกว่าเขาก็จำได้ นะคะอันนี้ก็คือ ในช่วงแรกที่จดจำกัน มันก็จะ carry on ต่อไปในช่วงของ honeymoon phase มันเป็นกลไกอย่างหนึ่งของคู่ Twin Flame นะคะที่จะดึงดูดกันนะคะในเรื่องของความรักและ passion นะมันจะดึงดูดกันโดยแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหาเหตุผลไม่ได้นะคือตอนนั้นน่ะอย่างของเอลีน่าเองเนี่ยเอลีน่าก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราถูกอกถูกใจ แล้วถูกชะตากับคนคนนี้มากเลยซึ่ง โดยปกติแล้วอ่ะเราจะค่อนข้างต่อต้านผู้ชายลักษณะแบบนี้ ผู้ชายลักษณะแบบนี้นี่เราจะค่อนข้างแบบโอเคไม่ค่อยเปิดใจ แต่กลับกลายมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เราอยากจะ ทำความรู้จักกับเขา ซึ่งนะคะเขาเองก็เช่นเดียวกัน นะคะเขาเองก็เช่นเดียวกัน ทีเนี้ยช่วง honeymoon phase นะคะ หลายๆคนบอกว่าโหมันหอมหวานมากเลยนะคะ แต่ว่าแปลกไหมว่าช่วงเนี้ยอยู่ไม่นาน บางคน1วัน บางคน1อาทิตย์นะคะ บางคน1เดือน บางคน1ปีอันโชคดีหน่อยก็1ปี แต่ของเอลิน่าเนี่ย2เดือน นะคะ2เดือน เอาจริงๆแทบจะไม่ถึง2เดือนด้วยซ้ำประมาณเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆก็เริ่มที่จะเริ่ม fade ออก เริ่ม fade ออก เพราะว่า มันมีบางอย่างที่ เรากับเขามัน ยังไม่สามารถที่จะเดินบนเส้นทางของภารกิจนี้ได้ มันตีกันแน่นอน เพราะเราก็มีตัวตนในแบบของเรา เขาก็มีตัวตนในแบบของเขานะคะ ด้วยความที่อายุเขาน้อยกว่าด้วยนะ ด้วยความที่เขาเป็น masculine มีอีโก้และอัตตา มีความเป็นตัวตนสูง นะคะ แล้วก็เด็กนะคะ แล้วก็มาจาก เขาเรียกต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนา ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม คือต่างหมดเลย นะคะ ส่วนเอลิน่าก็เช่นเดียวกัน คือตอนนั้นเราก็อายุมากพอสมควรละแต่ว่า เราก็เพิ่ง จบความสัมพันธ์ในแบบที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างมีความคาดหวังนะ คาดหวังว่า เฮ้ย ไอความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ย เราจะบรรจงให้มันดีขึ้น ถามว่า มันเป็นความคิดที่ดีนะ แต่มันเป็นความตั้งใจจนเกิดการคาดหวัง นะคะ เกิดการคาดหวัง ทีเนี้ย มันเหมือนเป็นคนที่ยังเหมือนเป็นคนละขั้วในแบบที่ไม่ได้ต้องการไปในเส้นทางเดียวกัน ก็เกิดการทะเลาะนะคะ มันก็หลายคนนะคะ ช่วงนี้มันแวบเดียวแป๊บเดียวเอง แล้วก็ เขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเขา รู้สึกกับเรามากพอสมควรแต่นะคะ อย่างที่บอกว่า ผู้ชายอ่ะ เขาจะ หนีความจริงหนีความรู้สึก นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าอายุเขายังไม่มากช่วงนั้น เขามีความรู้สึกว่าเขายังไม่อยากโดนผูกมัด นะคะ ไม่อยากโดนผูกมัด แล้วก็ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วมากนะคะ ถามว่า ด้วยความที่เราเองก็รู้สึกว่ามันเร็วพอสมควรเหมือนกัน แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ intense นะ ก็มีอันต้องเลิกลากันไป ในแบบที่ ร้าวฉาน พอสมควร ซึ่งถามว่า เอลีนาก็เลือกที่จะไม่สื่อสารต่อกับเขาณวันนั้นเลย เพราะมีความรู้สึกว่า ถ้า จะตัดอะไรก็ต้องตัดให้ขาด ด้วยนิสัยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่แบบว่ามีความเป็น masculine สูง คือตอนนั้นน่ะเหมือนเขาก็เป็น masculine เราก็ใส่ความเป็น masculine ลงไปด้วยเหมือนกัน ใส่ความที่แบบ เหมือนทำนองว่า ฉันเด็ดขาด คือฉันเด็ดขาด ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันนู่นนี่ได้ เราก็ใส่ความเป็น masculine ลงไป เพราะคิดว่าเราต้องการให้เขาสยบอยู่กับเรา แต่กลายเป็นว่า ด้วยพลังงานที่มันเหมือนกันนะคะ พลังงานที่มันเหมือนกัน มันชน พอมันชนปุ๊บ มันเกิดอะไร มันเกิดการผลักออกจากกัน คุณลองนึกถึงขั้ว สนามแม่เหล็กเนาะ ขั้วบวกกับขั้วบวกมาเจอกัน เป็นไง ผลักกันกระจุยกระจายเลย ไม่มีทางค่ะ ไม่มีทางดึงดูดกันแน่นอนนะ ต่อให้ตอนนั้นนะ ไม่ได้ว่านะ เราสวยแค่ไหน เราดูโปรไฟล์ดีแค่ไหน ใครๆก็อยากได้เรา มันเจ็บใจเหมือนกันนะ ตอนนั้นว่าแบบ เฮ้ย ทำไมแบบ ยูทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ด้วยความที่ ความโชคดี ของ ทั้งเราและเขาละกันว่า เราอยู่ในจุดของ ความที่เราผ่านประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะ เราผ่านความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความชอกช้ำในอดีตมาเยอะ เราค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจกับบริบทของสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรถาวร แต่เพียงแต่ว่ามันแค่ช็อกความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเร็วเกินไปแค่นั้นเองนะคะ ก็เลยปล่อยนะคะ ให้มันผ่านไป ช่วงนั้นเนี่ยที่ไม่ได้เจอกับเขาเลยนะคะ ก็เวลาประมาณตีซะ เกือบ2 ปี นะคะ ไม่ได้สื่อสารกันเลย แล้วก็ไม่ได้ติดตามอะไรกันเลย ตัวเอลีนาเองเนี่ยแหละเป็นคนบล็อกเขาทุกช่องทางนะคะ นั้นเนี่ยหลายๆคู่อะค่ะ ก็จะ มีขั้นตอนนะคะในช่วงแรกประมาณนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ตัวตนภายในนะคะ หรือ Higher Self เนี่ยได้สื่อสารกับทางเอลีนาว่า การที่เขาจับให้เราสองคนเนี่ยค่ะแยกกันหรือ separation กันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเมื่อคุณไม่พร้อมอะค่ะ การที่คุณจะต้องมากระเทาะกระแทกกันเนี่ย มันค่อนข้างสร้างความเจ็บปวด มันค่อนข้างสร้างวิบากกรรม ให้เกิดขึ้น ซึ่งนะคะ วิบากกรรมเก่าเนี่ย ก็ยังชดใช้กันไม่หมดเลยนะคะ เพราะเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราเจอกันมาหลายชาติแล้ว จริงๆแล้วภารกิจเนี้ยไม่ใช่เป็นแค่ครั้งเดียวที่เราสองคนที่จะพยายามทำให้มัน complete อาจจะหลายครั้งแล้วก็ได้นะคะ บางคนถ้าสามารถที่จะ มองเห็นนะคะในเรื่องของอดีตชาติอาจจะเห็นนะคะ แต่เอลิน่าไม่ขอกล่าวล่วงเข้าไปในอดีตชาติละกัน รู้แค่ว่ามันไม่ได้เจอกันมาแค่ชาตินี้ นะคะ มันก็ผ่านกันล่วงเลยกันมามากมายพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะต้องให้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ท้อกันกระแทกกันไปจนกว่าจะตื่นรู้เนี่ย โอ้โหลำพังกรรมเก่าก็เยอะอยู่ละ ไหนต้องมาเจอกรรมใหม่กันอีกนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาให้เราแยกกันดีกว่า อย่าสร้างกรรมใหม่นะคะนั้นไอเรื่องของ วิบากกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปมีวิบากกรรมกับใครก็ให้เราไปชดใช้กับคนนั้นนะคะ ให้เราไปณช่วงเวลาเนี้ยเราจะได้ไปเรียนรู้ และในช่วงเวลาที่ เอลิน่าได้ separate กับเขาไป นะคะ ในช่วง separate เขาไปเนี่ย ก็ได้มีโอกาสไป มีความสัมพันธ์นะคะกับ relationship ใหม่ ก็เป็นสุดท้ายแล้วก็เป็น false twin ด้วยเช่นเดียวกันทีเนี้ยในเรื่องตรงนี้ในเรื่องของ false twin เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดใน episode หน้า นะคะว่า ช่วง separate นะคะที่เอลิน่ามี กับผู้ต้องสงสัยคนนี้นะคะแล้วไปมีความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้หลังที่จบความสัมพันธ์นั้นไปแล้วนะคะจบความสัมพันธ์ของผู้ต้องสงสัยไปแล้ว แล้วก็ไปมีใหม่เนี่ย ช่วง separate นะคะ false twin นะคะวิ่งหนีวิ่งไล่เนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวเรามาเจอกัน episode หน้าบอกเลยว่าสนุกสนานเข้มข้นมาก นะคะ แล้วก็ ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรนะ อยากให้แชร์นะคะ ในช่วงของการเจอกันครั้งแรกนะคะ แล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ของเอลีนาการเจอกันครั้งแรกนะ ก็อย่างที่บอกค่ะสบสายตากัน โป๊ะ เหมือนจะจดจำกันได้นะคะ แล้วก็เกิดความสัมพันธ์ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็แยกจากกันภายในเวลาไม่ถึง 2 เดือนดีหรอกอาตีซะประมาณ 4ประมาณ 6-7 week นะคะ 6-7 อาทิตย์ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้เอลีนานะ ขยายตรงจุดไหนนะคะ ก็ให้คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวเอลีนามาขยายให้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจนะขอขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ